โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารดวงของท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองศัตรูหมู่มารปราบมาลายหายไปสิ้นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสม ถึงเวลาแล้วอัศวินขี่ม้าถือดาบพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคพลังพิเศษเกิดขึ้นในตัวท่านท่านจงมีอำนาจบุญกุศลวาสนาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับตัวคุณท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่านถ้าผมต้องการแต่งงานให้สมหวังดังปรารถนาจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดพร้อมที่จะไฟแล้วใช่หรือไม่